โอ้โห ท่านผู้ชมครับ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยนะ นี่ตลาดอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผม ตลาดไทฮะ นี่เป็นลานเขาเรียกว่าเป็นลานขายปลาน้ำจืดนะแม่ค้าขายปลาน้ำจืดขายปลานิล เอ่อปลาทับทิมมั้งเนี่ยนะตัวสีส้มๆน่าจะปลาทับทิมมั้งเนี่ย นะบอกว่าวันอาทิตย์ขายดีแล้วก็กากบาท เงียบมาก นะโอ้โหนี่วันอาทิตย์นะครับ โอ้โห แม่ค้าตลาดไทโพสต์เองนะครับ โอ้โหนะ นี่ตลาดอันดับหนึ่งเบอร์หนึ่งของประเทศไทยตลาดที่ใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยพอๆกับตลาดสี่มุมเมืองอ่ะมีอยู่สองตลาดเนี่ยนะ ยังโพสต์เลยครับเงียบมาก โอ้โหคนไม่มาซื้อปลากินกันเหรอหรือว่ายังไง นี่วันอาทิตย์นะวันหยุดนะวันหยุดแท้ๆนะ เออ <laughs> คนหายไปไหนคนไม่ซื้อปลากันหรือไง คนงดกินปลากันหรือไงเขาไม่กินปลากันแล้วตอนนี้เขาอิ่มทิพย์ <laughs> รัฐบาลเศรษฐาตอนนี้ต้องอิ่มทิพย์กันแล้วท่านผู้ชมครับนะ เออ นะ แม้แต่เงินซื้อปลายังไม่มีซื้ออะไรคิดดูสินะ โอ้นี่ตลาดแถวบ้านนั้นมีเลยนี่ตลาดไทยใกล้ๆบ้านนะ นะก็เขาก็จะขายปลาเยอะแยะนะครับมีทั้งปลาช่อนปลาเอ่อ ปลาดุกนะฮะปลาอะไรเต็มไปหมดมีซีฟู้ดด้วยนะ เออไม่ใช่ว่ามีแค่ปลานะมีซีฟู้ดด้วย นะครับอืม ถ้าใครเคยไปก็จะนะเขาก็จะมีซีฟู้ดแบบมีน้ำจิ้มมีอะไรให้ นะ เออ เนี่ยครับท่านผู้ชมฮะเกิดอะไรขึ้นครับรัฐบาลเศรษฐา แม้แต่ปลา ปลาทับทิมยังขายไม่ออกคิดดูสิ โอ้โหเงียบมากเลย นะ เออ เนี่ย เศรษฐานะครับช่วยไปลงพื้นที่หน่อยตลาดไทยนะ เออตอนนี้ตลาดไทยนี่เงียบเหงามากนะอย่าว่าแต่แม่ค้าปลาเลยครับแม่ค้าผักพ่อค้าผักตอนนี้ก็โอดเหมือนกัน นะว่าตลาดเงียบมากนะ เออ เนี่ยช่วยไปเดินดูหน่อยสิช่วยไป นะอีประธานซอฟต์พาวเวอร์ช่วยไปดูปลานิลหน่อยอย่ามัวแต่ไปใส่กางเกงช้าง <laughs> ประธานซอฟต์พาวเวอร์ไปจัดงานใส่กางเกงช้างค่ะ <laughs> มาจัดงานนี่กินปลากินปลานี่หน่อยกินปลาทับทิมหน่อย นะมาจัดงานซอฟต์พาวเวอร์กินปลาทับทิมอ่าลุยสวนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เออมาจัดงานกินปลากินอะไรอยู่ตลาดไทยหน่อยมันจะได้ขายดีซะบ้าง นะไปห่วงแต่กางเกงช้างกางเกงช้างมันมันขายได้อยู่แล้วไม่ต้องไปมาจัดงงจัดงานแหมไปจัดงานใส่กางเกงช้างเยอะที่สุดในโลกโอ้ <laughs> มัน work ไหมล่ะเออ นะครับไปมีอะไรหลายอย่างเลยจำไม่ได้ห้าหกอย่างอ่ะนะประธานซอฟต์พาวเวอร์ เนี่ยพอๆกับไอ้ชัชชาติเลยนะชัชชาติก็ตอนนี้ก็ฉายหนังกลางแปลงอยู่นะตอนเนี้ย นะเออ ซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกันเลย <laughs> นะครับไม่มีฮาร์ดพาวเวอร์เลยอ่ะไม่มีแบบอะไรที่มันเป็นแบบสร้างผลงานที่มันจับต้องได้อ่ะไม่มีเลยอ่ะ นะเออแทนที่จะสร้างรถไฟฟ้าสร้างถนนสร้างนั่นสร้างนี่ไม่มีครับมีแต่ซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ก็อ่อนปวกเปียกอ่ะ พลังงานอ่อนๆนะ นะก็แปลตรงตัวนะถ้าฮาร์ดพาวเวอร์ก็โอ้พลังงานอันแข็งแกร่งนะลุงตู่เนี่ยมีพลังงานอันแข็งแกร่ง ฮาร์ดพาวเวอร์ลุงตู่อะไรคนละครึ่งไง เนี่ยเนี่ยฮาร์ดพาวเวอร์ของแท้ นะครับช่วยผลักดันเศรษฐกิจช่วยอะไรโอ้โหสร้าง เอ่อ สถานีกลางบางซื่อนี่ฮาร์ดพาวเวอร์ใช่ไหม เออสร้างมอเตอร์เวย์สร้างนั่นสร้างนี่ฮาร์ดพาวเวอร์ไอ้นี่ใส่กางเกงช้างโอ้จะบ้าตาย <laughs> นะโอ้ยนะครับเนี่ยมาจัดงานกินปลานี่นะ ช่วยแม่ค้าหน่อยนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ